สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 เดือน 10 นะฮะปี 2567 นะครับ ก็มารายงานสถานการณ์น้ำที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าบ้านจังหวัดอ่างทองนะครับตำบลเทวราชนะครับ ก็ เมื่อเช้านี้นะฮะ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาอีก 25 เซนติเมตรนะฮะค่อนข้างเยอะนะฮะ ปกตินะฮะที่แจ้งมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะครับ แต่เมื่อเช้านี้นะครับ ขึ้นมาถึง 25 เซนติเมตรนะครับเห็นว่าทิวยอดกลุ่มที่ เคยบอกว่าโผล่พ้นน้ำอยู่ 30 เซนติเมตรนะฮะตอนนี้นะครับปริ่มน้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมนะครับ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะริมถนนที่หน้าบ้านของเรานะครับ เหลืออยู่อีกประมาณเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ครับก็นี่นะครับคันดินนะฮะที่อยู่ที่ ถนนหน้าบ้านนะครับ นะฮะแล้วก็ผิวน้ำนะครับ นะตอนนี้ก็เหลือระยะห่างกันประมาณเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนตกลงมาค่อนข้างหนักนะฮะแต่ ช่วงนี้นะฮะฟ้า นะฮะเริ่มโปร่งหน่อยนะครับ นะนี่ครับเป็นระดับน้ำนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยา ของเราตอนนี้นะครับ ก็ให้ดูภาพโดยรวม นะครับ ต้นกลุ่มนะฮะที่บอกว่าทีแรกโผล่พ้นน้ำเยอะนะฮะตอนนี้ปริ่มๆแล้วนะครับ นะปริ่มๆแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะที่ทราบตอนนี้นะฮะเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เริ่มปล่อยน้ำนะครับ จาก 1,900 นะฮะเป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ นะก็ต้องระมัดระวัง กันต่อไปนะครับ